อือหือ อิ๋มมื้อนี้เฮาคือได้กินนึ่งปลาตำแจ่วบักกอกของโปรดเฮาแท้ อ๋อ มื้อนี้ฉลองตัวอุ๋ม ฉลองอีหยังละอิ๋ม ฉลองสาดใหม่ อุ๊ยสาดใหม่อีหลีอะผู้ใดซื้อละอิ๋ม อีพ่อซื้อมาเพราะว่ามื้อเช้านี้ฉันได้ยินอีพ่อเว้าว่า สิไปซื้อเลข แล้วบัดที่นี่ฉันก็เลยเว้าลอยๆขึ้นมาว่า ซื้อเลขได้แต่กระดาษ ซื้อสาดได้ปูนอน
อุ๊ยแต่อิม
แม่นแล้วบัดที่นี่เลิกเรียนมาอีพ่อซื้อสาดใหม่มาแม่อุ๋ม
อุ๊ย
ฉันก็เลยฉลองตัวมื้อนี้ ใครตัวเขาบ่ได้กินกระดาษนะอิมดีเด้อที่อีพ่อฟังความคุณนี่
แมน
<laughs> กะสั่นเฮาฉลองเลยเนาะโอเค ซิมบังอุ๋ม ปาดตำเจ้า ตำเจ้านัวแห้งอิม แซ่บบ่อุ๋ม แซ่บอิม ป้า อุ๋ม คุณอยากกินหน่อยสาดไหมเฮาเด้อ จ้า เจ็บ ป้า ปากก็เงี้ยว ปาดคือสิปั่นเขาคำใหญ่แท้อิ๋ม แซ่บเนาะอุ๋ม โอ้ยอิ๋ม กินดีๆแน่บังแน่เต็มข้างอยู่ โอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ว่าบ่มีมารยาทดอกอิ๋มกินดีๆแน่บัง สิออกจักหน่อยก่อนนี่ โอ้ยว่าแต่ผู้อื่นบังแน่อยู่ข้างเจ้าของก็มี
เอาตี
หลายกว่าฉันอีก กับมันแสบนะอิ๋ม